เดี๋ยวนะ
ไม่ทำอะไร
เดี๋ยวหนูขอไอ้นี่กัน
ทำอะไรครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวพี่ไปตัดเอานิดนึงได้
ทำไมเราไม่สะอาดใหม่เลยอะ
โอเค อันนี้สนุกดี อันนี้อาจารย์
อ๋อแล้วเราก็วางเราก็พูดตรงนี้เลยเนาะ
ได้ หรือจับก็ได้ค่ะ โอเคหนึ่งสองสาม สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้าวันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนเนาะทุกคน ตื่นเต้นมากจะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆอยู่ตรงนี้คือแบบเป็นภาษาไทยหมดเลย เอาเป็นคนไทยหมดเลยขอโทษทีค่ะ
โอเค
ตื่นเต้นทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะแนะนำก่อนเนาะ อันนี้อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพีมครับ
อันนี้คือคุณครูพีมนะคะ แล้วก็
ชื่อครูอิงค่ะ
ชื่อครูอิง อ่ะ ด้านหลังชื่ออะไรคะ
เขินละไปละ
เกิดแล้วเออพี่ชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อพีครับ
พี่พี อันนี้เป็นอยู่มอะไรละ
อยู่มปลายครับผม
อ๋อมปลาย
มปลาย
อ๋อพูดแล้ว
เขินแล้วเนาะทุกคน วันนี้ก็คือจะมาสัมภาษณ์อาจารย์พอดีนัดอาจารย์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ แต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ว่างเนาะวันนี้ก็คือจะมาสัมภาษณ์อาจารย์อาอายไม่ออกกล้องมั่งอ่ะพี่ๆอยากเห็นนี่อันนี้คืออาอายแล้วก็มีเพื่อนอีกคน <laughs> นี่อ๋อโอเคจ้ะทุกคน มา จะเริ่มมาเนาะอันนี้คือคำถามที่เตรียมมานะทุกคนคือเตรียมคำถามมาอย่างแน่นหนาเลยนะ คำถามแรกก็คืออาจารย์อายุเท่าไหร่นะคะ
20ครับ
ฮะ
จริงๆ20 จริงๆใช่
จริง โห
ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วอายุ20
เก่งมาก20เองเหรอคะ
ก็บอกว่า21ปีนี้ไง
โอ้
อ๋อ
<laughs>
<laughs> แล้วครูอิงล่ะคะ
อายุ22ค่ะ
22เฮ้ยเท่ากับหนูเลย
ใช่
22โหโคตรเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ทำไม
เออ22ไม่เชื่อเอา <laughs> มีไม่เชื่อเองเนาะทุกคนวันนี้ก็คือเตรียมคำถามมาที่ PPFC เพื่อนเขาเตรียมมาให้ด้วยแล้วหนูก็ไปหามาด้วยค่ะอันดับแรกก็คือจะถามคุณครูว่า ทำไมถึงอยากเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้คะ ก็คืออ๋อขอโทษทีทุกคนก็คือเรียงคำถามไม่ถูกต้องเนาะก็จะถามก็คือตอนแรกก็คืออาจารย์เรียนที่ไหนนะคะ
อ๋อเรียนทั้งคู่เลยนะครับเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเรียนคณะครุศาสตร์ครับ
คณะศาสตร์นี่ โอ้โห
<laughs> มี sound effect ด้วย
คณะศาสตร์นี่คือเรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เรียนเกี่ยวกับครูครับก็ครุจริงๆมันแปลว่าครูเนาะอืม
อ๋อ
ถ้าเป็นถ้าเป็นมหาลัยอื่นอาจจะเรียกว่าศึกษาศาสตร์อย่างนี้ก็ได้
อ๋อแล้วเรียนกี่ปีเหรอคะ
จ้ะ สำหรับจุฬาเนาะเรียน4ปีครับ
เรียน4 ปีอ๋ออันนี้ก็คือปีที่สี่ใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
่
ปีที่สี่แล้ว
อ๋อปีที่สี่อ๋อเขาสอบยากไหมคะคือเป็นมหาวิทยาลัยที่แบบว่าโอ้โห อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยอะค่ะ
หมายถึงสอบเข้าเนาะ
ใช่สอบยากไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆจะบอกว่าอันดับหนึ่งมันก็แล้วแต่ว่าต้องดูเรื่องอะไรใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้า ยังไงดีคือหมายถึงว่าถ้าดูจากคะแนนความนิยมว่าอ่ะคนเลือกศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ที่ไหนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นจุฬานั่นแหละเออก็ยากอยู่เนาะตอนที่สอบเข้าเราก็อ่านหนังสือกันเป็นเดือนๆอยู่
ใช่
ใช่
โหอาจารย์ แสดงว่าอาจารย์จบม.6 ตั้งแต่กี่ปีคะเนี่ยค่ะ
ตอนจบม.6 อายุ17
โห17โหเก่งแบบตอนแรกอะคิดว่าอาจารย์แบบอายุประมาณแบบว่า22 23เนี่ยค่ะ
อันนี้คือบอกว่าหน้าแก่
แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าแบบเรียนปีสี่ไงคะจาก
ชั้นปีไง
อ๋อ
ปีสี่อย่างเงี้ยแบบโอ๊ยเนี่ย แล้วครูอิงก็เรียนสายเดียวกันใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะเรียนคณะเดียวกันค่ะ
อ๋อคณะเดียวกัน อืมครูอิงสุดสวยของเราเนาะเห็นแบบว่าพี่ๆแบบว่าเอ้ยถ่ายคุณครูให้ดูหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้คุณครูเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาดูคำถามต่อไปนะคะ อ๋ออันนี้หนูอยากถามว่าแบบค่าเทอมนี้แพงไหมคะ ถ้าเราสอบได้แล้วแพงไหมคะ
ถ้าจริงๆมันจะมีหลาย rate เนาะแล้วแต่ว่าคณะที่เราเรียนอ่ะมันคืออะไรอย่างครุศาสตร์เนี่ยจะเป็น21,000ใช่ตอนณ rate ปัจจุบันนี้21,000แต่ว่าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นน่าจะเร็วๆนี้แหละน่าจะขึ้นอีกเออแต่
อ๋อ
ใช่
ว่าหมายถึงว่าถ้าเราเข้ามาปีไหนก็จะเป็น rate นั้นอะตลอดจนจบเลย4 ปีซึ่งใน1ปีก็จะมี2เทอมเรียนทั้งหมด4ปีเท่ากับว่าต้องจ่ายทั้งหมด4 2 8ใช่ไหม8เทอมเออ
ใช่
คือเทอมหนึ่งนี่ก็คือ21,000เหรอคะ
ใช
ใช่ 21,000
่
อ๋อถ้าเรียนสี่เทอมก็คือจ่ายก็คูณไปอีกสี่
แต่ว่า ทั้งหมด4ปีปีละ2เทอมก็
เป็นแปด
อ๋
คือเป็น 8เทอมใช่
เทอม ใช่
อ
ทีนี้ไม่ต้องห่วงว่าแบบสมมุติเข้ามาได้แล้วแบบจะเรียนได้ไหมไม่มีตังค์จ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าจุฬาเป็นมหาลัยที่มีทุนเยอะมากไม่ว่าจะแบบทุนเรียนดีทุนกิจกรรมเด่นทุนอะไร ช่วยเหลือทางบ้านหรืออะไรเงี้ยคือมันมีเยอะมากจริงๆ
อ๋อ
ใช่
ก็คือแบบว่าก็แต่ก็จะมีกิจกรรมให้ทำแบบนี้เหรอคะว่าสอบเอาแบบนี้เหรอหรือว่ายังไงเหรอคะ
ก็จะมีหลายแบบคือบางทีอะเราไม่ต้องอะไรเลยก็ได้อย่างเช่นสมมุติเนาะสมมุติว่าที่บ้านเราอาจจะเป็นครอบครัว ที่ไม่ได้มีฐานะมากอะไรเงี้ยเขาก็จะมีให้เขียนว่า ขอทุนการศึกษาอะไรเงี้ยก็คือให้เปล่าไปเลยก็เขียนเฉยๆแล้วก็ยื่นก็คือจบได้เลยแต่ว่าอย่างของครูตอนนี้ก็ได้ทุนอยู่แต่ว่าเป็นทำวิจัยเออก็จะเขาเรียกว่าโปรแกรมเกียรตินิยมเนาะเราก็ต้องทำวิจัยแล้วก็
โอ้
ทำไปด้วยเขาก็จะให้เงินเรามาค่าเทอมทุกปีทุกทุกเทอมอ่ะ21,000ใช่
อ๋อ21,000นี้คือค่าเทอมแบบก็คือทำวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ทำวิจัยไปด้วยแต่จริงๆมันก็ถามว่ามันเหนื่อยกว่าคนอื่นไหมมันก็เหนื่อยกว่าแต่ว่ามันก็ได้อะไรมากขึ้นเนาะกับตัวเรา
อ๋อ
แต่เรื่องค่าเทอมอ่ะก็คือตอนอย่างตอนปีหนึ่งพวกเราครูสองคนเข้ามาก็คือมันจะเป็นโควิดอ่ะเทอมแรกจะเรียนออนไลน์ก่อนเพราะงั้นเขาก็จะลดค่าเทอมให้ตอนนั้นลดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ก็เหลือ
อืม สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ประมาณ18,000
อ๋อ
ใช่ 18,000 19,000ประมาณนี้
อันนี้ก็คือที่ที่มาก็ฝึกสอนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แล้วถ้าจบนี้ก็คือก็จะได้จบอย่างเงี้ยเหรอคะ
หมายถึงยังไงนะ
หมายถึงแบบว่าก็คือมาฝึกสอน เพื่อที่จะไปเอาเอ้ยเอาคะแนนอย่างเงี้ยเหรอคะหรืออันนี้หนูไม่เข้าใจอะค่ะ
อ๋อมาฝึกสอนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ไม่ฝึกสอนก็จะเรียนไม่จบ
อ๋
ใช่เป็นวิชาวิชาหนึ่งเลย
ใช่
อ
อันนี้
ใช่
หรือว่าถ้าเป็นคณะอื่นอย่างนี้ก็ต้องไปฝึกงานอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
และบางคณะก็จะไม่มีนะบางคณะก็ไม่บังคับ
แต่ของเรามีทั้งฝึกงานฝึกสอน
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกว่าเราเรียนสาขาการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือว่าภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตเนาะเพราะงั้นมันก็จะมีทั้งมาฝึกสอนแบบนี้มาเป็นครูจริงๆแล้วก็จะมีทั้งไปฝึกงานอาจจะไปตามองค์กรต่างๆมีเยอะเนาะเรา
ใช่ที่แบบเกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างนี้หรือ
ใช่อย่างครูอิงไปที่ไหนมา
ไปที่อพวชค่ะที่เดอะสตรีทรัชดา
อ่าแล้วก็ ครับแล้วก็ครูพิมพ์ไปบางกอกแอร์เวย์มา ก็ได้ฝึกอะไรเงี้ยเราก็จะไปเป็นฝ่าย training ฝ่าย HRD ก็คือ Human Resource Development หรือว่าฝ่ายพัฒนาบุคลากรของเขาในนั้นก็คือเหมือนเป็นทำงานครูแต่ว่าอยู่ในองค์กร
ใช่
อ๋
ใช่อันนั้นไป
ก็คือฝึกสอง
อ
มาแล้วแล้วก็ค่อยมาฝึกสอน
อย่าง ใช่
อ๋อก็คือไปมาแล้วค่อยมาฝึกสอนเหรอคะ
ใช่
ใช่
แล้วก็คำ
ก็ถ้าอันนั้นไม่ผ่านก็ไม่ได้ฝึกอันนี้อืม <laughs>
ใช่
อ๋อจริง
ต้องผ่านอันนู้นก่อนใช่
อุ้ยต้องผ่านอ๋อ เรียนยากไหมคะ
เรียนยากไหม
ถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าพยายามก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
นี่คิดว่ามันอยู่ที่ความถนัดด้วยแหละว่าเออเรามาเพราะว่าเราอยากจะเป็นครูเรารู้สึกว่าเราทำงานครูได้ดีมันก็เลยรู้สึกว่าก็ผ่านมาได้เรื่อยๆไม่ได้ถึงกับแบบ เครียดมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ครุศาสตร์จะเน้นปฏิบัติมากกว่า
อ๋อ
จะเน้นว่าเราเรียนนะว่าทฤษฎีจิตวิทยาของเด็กอะไรเงี้ยการควบคุมชั้นเรียนต้องทำยังไง1 2 3 4สถิติการวิจัยอะไรเงี้ยมันทำยังไงแต่ว่าสุดท้ายการที่สอบเป็น paper มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า micro teaching หรือว่าสอบสอนอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องไปสอนหน้าชั้นเรียนเพื่อเป็นการสอบนี่เป็นสอบปฏิบัติ
โอ้ปฏิบัติตัวจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นก็คือเดี๋ยวมาฝึกสอนแล้วไม่พร้อมอืม
อุ้ย
เหมือนเขาเริ่มฝึกสอนแบบเริ่มสอนสอบสอนกันตอนไหนนะปีสองไหมแ
อ๋อ
ปีสองใช่
ต่ว่าเราอะทำตั้งแต่ปีหนึ่งวะเพราะว่าอาจารย์
เอออาจารย์คือเป็นรุ่นพิเศษพวกเราเป็นรุ่นพิเศษเพราะว่าจริงๆอะมันจะต้องเรียน
ใช่ ตอนนั้นอาจารย์ท้อง
เรื่องการสอนอะไรเงี้ยตอนปีสองเทอมแรกแต่ว่าพอดีว่าอาจารย์ที่สอนนะเขาท้องแล้วตอนนั้นจะกำลังจะมีลูกเขาเออเขาก็เลยขอเลื่อนออกมาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็โอเค
ปีสอง ใช่แล้วเขาจะคลอด
<laughs> ก็เลยได้เรียนการสอนตั้งแต่ปีหนึ่ง
ใช่
อื
แต่ว่าตอนนั้นยังเป็นออนไลน์
เห็นอะ เห็นครูอิงนี่สอนคณิตศาสตร์นี่โหเก่งอ่ะ อันนี้อาจารย์เก่งคณิตเหรอคะหรือว่าแบบถนัดแบบแนวถนัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่เก่งเลย เพราะว่า คือไม่ค่อยถนัดมากค่ะแต่ว่ามปลายเรียนวิทย์คณิตมาก็เลยแบบพอจะจำได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องทวนคือโรงเรียนใน
วิทย์คณิต
มัธยมไทยมันจะมีแบ่งสายเนาะใช่ไหม
อืม
มันจะมีแบบว่าแล้วแต่โรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็จะมีแบ่งว่าห้องนี้เรียนวิทย์คณิตห้องนี้เรียนภาษาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ห้อง
อ๋อวิทย์นี่ก็คือหมายถึงแบบเราจะเรียนแค่เฉพาะวิชานั้นเหรอคะ
ใช่ เราเรียนทุกวิชาเหมือนกันแต่ว่าเราจะเน้นที่วิทย์กับคณิต
อ๋อ
อืม สายวิทย์คณิตก็จะได้เรียนแบบฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์อย่างเงี้ยก็จะได้เรียนเยอะกว่าคนอื่นเขาเลขก็จะอาจจะเรียนสองตัวอะไรเงี้ยมากกว่าคนอื่นเขาแต่ว่าถ้าเป็นสายศิลป์อย่างเงี้ยอาจจะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะรวบเป็นวิทยาศาสตร์ตัวเดียว
ใช่ ใช
เออ่
ค่ะ ก็คืออาจารย์เรียนวิทย์คณิตมาใช่ไหมคะ
ใช่เรียนเป็นห้องคณิต
อ๋อเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าอาจอันนี้อาจจะต้องแล้วแต่โรงเรียนเหมือนครูพิมพ์ก็เรียนเป็น
เป็นวิทย์คณิตเหมือนกัน
ใช่แ
โอ้โห
ไม่อยากพูดเลย
ต่ว่าของครูพิมพ์เหมือนของครูพิมพ์จะเน้นวิทยาศาสตร์แต่ของครูจะเน้นคณิต
อ๋อ
ห้อง แต่มันก็แล้วแต่โรงเรียนไม่เหมือนกัน
แล้วเวลาสอบเนี่ยคือกดดันไหมคะอาจารย์แบบยากไหมข้อสอบหรือว่าแบบเวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยอันนี้คือแบบ อยากรู้ส่วนตัวเลยค่ะ <laughs> ว่าแบบยากขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ยากนะ
ผู้หญิงก่อน
ยากเลย แบบอ่านหนังสือหนักไหมคะ
ตอนนั้นที่อ่านจำได้ว่าอ่านประมาณ3 เดือน
โอ้3 เดือนนี่คืออ่าน
สามเดือนใช่อ่านแบบตื่นมาก็คือมันจะเป็นช่วงอยู่มหกใช่ไหมคะแต่มันก็จะต้องไปโรงเรียนแต่ว่าครูก็ไม่ค่อยไปหรอก <laughs> ก็หยุดเองแบบ ครูเขาไม่ให้หยุดก็หยุดเองหยุดมาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นมาก็อ่านหนังสือ อ่านใช่ แต่ว่าคือส่วนมากอะในโรงเรียนอะในโรงเรียนไทยส่วนมากเขาจะคือครูมหกอะเขาจะรู้ว่าเด็กอะจะต้องสอบเข้ามหาลัยแล้วเด็กจะไม่ค่อยมาเรียน
อ๋อ
อืม เขาก็จะแบบ เขาก็จะมีอนุโลมได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยติ๊กมากขนาดนั้น
คืออ่านหนังสือนี่คือหนังสือที่เราเรียนมาจากแต่ประถมเอ้ยตักมต้นถึงมปลายอย่างเงี้ยเหรอข้อสอบที่ออกหรือว่าออกลอกเหนือจากที่เราเรียนมา
ข้อสอบที่เข้ามหาลัยส่วนมากจะเป็นมปลายเนาะใช่แบบเริ่มจากมสี่
ใช่คือเขาจะมีบอก เลยว่าสอบครั้งเนี้ยมันจะสอบเรื่องอะไรบ้างเนาะหรือว่าถ้าเป็นภาษานักออกข้อสอบจะเข้าใจว่าเป็น test blueprint
บูปินใช่
เออก็คือเขาจะบอกว่าจะออกเรื่องนี้กี่ข้อกี่ข้ออะไรเงี้ยซึ่งทุกครั้ง อะไรนะที่เป็นหน่วยงานออกสอบอะเขาจะบอกอยู่แล้วว่าปีนี้จะออกเรื่องอะไรบ้างแล้วก็อ่านเตรียมตัวตามเรื่องนั้นแต่ว่าจะออกลึกแค่ไหนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่เขาไงอืม
ว่าออกประมาณไหนใช่ อ่านตามที่เขา นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องอ่านเพื่อที่แบบว่าเอาไปสอบเพราะเรา
อ๋
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาออกถึงขนาดไหน
อ แล้วอาจารย์แบบถ้าจบจากนี้ไปแล้วอาจารย์คิดอยากเรียนต่ออีกเพิ่มอีกไหมคะหรือว่าแบบทำงานเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครูพิมพ์ก่อน
เรียนต่อเนี่ยแหละคือจริงๆก็ตอนนี้เรียนครุศาสตร์อยู่ใช่ไหมแล้วก็เรียนจิตวิทยาที่รามด้วยก็เป็นคณะศึกษาศาสตร์เหมือนกันเนาะแล้วเรียนไปหมายถึงว่าเรียนคู่กันไปแต่ว่า ยังเรียนได้ไม่ถึงไหนอันนั้นนะค่อยๆไปแล้วก็กำลังเรียนนิติศาสตร์ที่จุฬาต่อด้วยเป็นภาคบัณฑิตต่ออีกใบหนึ่งเท่ากับว่าตอนนี้มี3ใบแต่ว่ายังไม่จบสักใบนะ <laughs> เออก็กำลังเรียนต่อแล้วก็ คิดว่าอยากต่อโททางครุศาสตร์นี่แหละเพราะว่าคือถ้าถามว่าในสามใบเนี้ยเรา enjoy กับการเรียนในทางไหนที่สุดก็คือชอบนี่แหละการศึกษานอกระบบการศึกษาตลอดชีวิตก็คือเป็นครูเหมือนที่อยู่ตรงนี้
อืมค่ะตบมือ <laughs> ซึ่งขอบคุณแล้วคุณครูอิงล่ะคะอยากจะเรียนต่อไหมคะหรือว่าจะแบบออกมาทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าอยากเรียนต่อเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนละแนวกับครูพีมเหมือนครูพีมแบบอยากเรียนต่อสายครูไปเลยโดยตรงแต่ว่าส่วนตัวที่ครูสนใจครูแบบอยากเรียนภาษาอะไรอย่างนี้ที่สนใจตอนนี้ก็คือคิดว่าอยากเรียนเป็นโทแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
โอ้อาจารย์ขอสักประโยคได้ไหมคะ
<laughs> ซึ่งไม่ได้เลย こんにちは
เออ เออ
หนึ่งคำทวน
เออ
<laughs> เพื่อนเพื่อนที่ให้กำลังใจทุกคน
ไม่แต่ก็ยังไม่รู้อะไรมากมายแต่ว่าแค่สนใจเฉยๆค่ะก็เลยคิดว่าอยากเรียนต่อ
อ๋อ ค่ะ เอายังไงต่อพิธีกร ไปไม่เป็น
<laughs>
มีอะไรอยากถามคุณครูไหมมีเพื่อนเพื่อนอยากถามคุณครูอาจารย์
นี่ไงเพื่อนมาเข้ากล้องด้วย
อืมอยากถามอะไรไหมคะ ฝากถามได้ค่ะ <laughs> เงียบกริบแบบ
ทำไมครูอิงถึงมาเรียนที่นี่มาเรียนแบบมาเรียนครูสายนี้อะไรเงี้ยอันนี้อยากรู้เหมือนกันเพราะไม่เคยถามกันเอง
อืม เพราะว่าจริงๆที่บ้านอ่ะเรียนครูแบบว่าฝั่งปู่ย่าอะไรอย่างงี้ก็ปู่แบบเป็นผอแล้วก็เป็นครูมาตลอดใช่ไหมพอมาถึงแม่แม่ก็เป็นครูอีกก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเราอยู่กับอะไรแบบนี้มานานใช่ก็เลยสนใจแล้วก็ลองมาเรียน แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามหาลัยนี้ ก็คือเพราะว่าจุฬาเป็นมอที่เป็นสีชมพูแล้วก็ชอบสีชมพูก็เลยอยากเข้าจุฬาค่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้เขาที่
ไม่ได้มีเหตุผลแบบอันดับหนึ่งอะไรไม่มีค่ะชอบสีชมพูเฉย
อุ้ยเหมือน อ๋อคือจุฬานี่มันจะมีสีประจำเหรอคะ
ๆใช่
ใช
ใช่เป็นสีประจำมหาลัย
่
อ๋อมีสีอะไรบ้างเหรอคะ
สีชมพูสีเดียวเลยแต่
สีชมพูใช่สีชมพูคือสีประจำ
สีชมพู
มหาลัย
มหาวิทยาลัยแต่ว่าแต่ละคณะก็จะมีสีเป็นของตัวเองย่อยอีกทีหนึ่งอย่าง
ใช่ คณะเราคือ
คณะเราคือสีเพลิงสีเพลิงคือสีส้มที่เข้มขึ้นมาเป็นแบบเป็นสีแสดอะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ส้มแสบตาเออ เพราะว่าสีเพลิงนี้มันมีที่มาด้วยนะบอกว่าเป็นสีของคือสัญลักษณ์ของครุศาสตร์มันคือคบเพลิงเออถามว่าทำไมต้องเป็นคบเพลิงเพราะว่าเราอยู่มืดๆก็เหมือนว่าเราไม่มีความรู้คบเพลิงเนี้ยก็เหมือนเป็นส่องนำให้เราแบบมีความรู้ในชีวิตอะไรแบบเนี้ยเป็นไฟส่องนำทางก็เลยเป็นสีเพลิง
โอ้ ตบมือ
ส่วนสีชมพูก็เป็นสีของรัชกาลที่5เนาะซึ่งเป็นคนที่แบบก่อตั้งจุฬา
อ๋อ
ก็เลย คือคำว่าจุฬาลงกรณ์ก็เป็นชื่อของรัชกาลที่5นั่นแหละเออก็เลยเป็นสีประจำมหาลัย
จุฬาเป็นวังเก่าเหรอคะ
จุฬาไม่ใช่เนาะ อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่เท่าที่รู้ว่าก็คือไม่ใช่เพราะว่าจุฬามันคือเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นโรงเรียนอยู่แล้ว
เพื่อเป็นโรงเรียนใช่
สมัยก่อนเรียกว่าโรงเรียน อะไรนะ โรงเรียนอะไรวะมหาดเล็กหรืออะไรสักอย่างอ่ะเออ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือจำชื่อแน่ๆไม่ได้เนาะแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนมาก่อนก็ใครอยากรู้ลอง search อินเทอร์เน็ตได้เป็นประวัติเนาะแล้วก็ค่อยต่อมาสมัยรัชกาลที่6แล้วอะค่อยเปลี่ยนมาเป็นจุฬา
อ๋อโอเควันนี้ก็คือได้รู้สัมภาษณ์อาจารย์แล้วต้องขอบคุณอาจารย์สองคนมากๆเลยนะคะเพราะว่าแบบมีแบบพี่ๆเขาถามกันมาเยอะมากว่าสอบเข้าจุฬายากไหมค่าเทอมแพงไหมแล้วสอบเข้านี่เรียนยากไหมอันนี้คือวันนี้คือได้คำตอบแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คืออาจารย์หรืออะไรทุกคนเพื่อนทุกคนหิวข้าวกันแล้วนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
จริงๆจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากขนาด นั้นเอาจริงๆแบบว่าอ่ะตัวครูเนาะอ่านหนังสือแค่เดือนเดียว แล้วก็สอบเข้าแต่นั่นแหละแต่ว่า คือมันอยู่ไม่รู้สิคือเราไม่ได้ความรู้เยอะขนาดนั้นนะตอนม .6 ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียนไม่เก่งมาก่อน เรียนไม่เก่งมากๆจบม .6 มาแค่เกรด2กว่าๆเออมันยื่นอะไรได้ไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากเข้าที่นี่แหละแล้วก็ตั้งใจแล้วว่าโอเคเราจะเข้าที่นี่แล้วก็อ่านหนังสือแค่เดือนเดียวแต่ว่าเดือนเดียวนั้นคือเดือนเดียวที่มีประสิทธิภาพมากๆคือเราอ่านแล้วก็ไม่ใช่แค่อ่านแล้วก็ยัดเข้าไปยัดเข้ามาแต่มันอ่านแล้วเราเข้าใจมันจริงๆไหมเราสามารถตอบมันได้จริงๆไหมลองทำข้อสอบซิอะไรเงี้ยสุดท้ายมันโอเคทำได้ก็คือทำได้ก็คือมีประโยคนึงนะที่ใช้มาตั้งนานแล้วแล้วก็คิดว่ายังใช้ได้อยู่ก็คือณวันที่สอบเข้าอ่ะมันไม่ได้บอกว่าใครที่แบบโหเก่งที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่แต่มันคือใครที่พร้อมมากกว่าพร้อมมากกว่าหมายถึงว่าหนึ่งคุณต้องมีความรู้ใช่ป่ะสองคือณวันนั้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เช่นคนมันตื่นเต้นมากๆอ่ะมันอาจจะตื่นเต้นแบบปวดท้องเข้าห้องน้ำหรือว่าคิดอะไรไม่ออกสมองแบงค์ไปเลยอย่างเงี้ยก็ทำได้เพราะฉะนั้นก็คือมีสติเยอะๆถ้ามันมีเปิดให้ลองไปสอบดูไปอะไรเงี้ยก็คือลองไปดูมีเยอะแยะเนอะของเด็กดีอะไรเงี้ยเยอะมาก
มีแบบเด็กดีใช่มันจะเหมือนแบบสอบ TCAS จริงๆเลยใช่
ใช่ลองไปดูให้เรา
แล้วก็ให้ข้อสอบกลับด้วย
ใช่เราก็จะได้เห็นข้อสอบหนึ่งสองก็คือเราจะได้เห็นว่าคนที่มาสอบกับเรามีเยอะมากเออแล้วบางทีอ่ะมันจะตื่นเต้นตรงที่ว่า ถ้าเราเป็นเด็กจากโรงเรียนเล็กๆไปอย่างเงี้ยแล้วแบบข้างๆโอ้โหโรงเรียนนี้อันดับหนึ่งของประเทศโรงเรียนนี้อันดับสองโหพี่คนนี้แบบใส่ชุดนักศึกษามาเลยแสดงว่าซิ่วมาน่าจะความรู้เยอะอะไรเงี้ยเราจะกลัวซึ่งจริงๆเขาอาจจะมีความรู้น้อยกว่าเราก็ได้ใช่ไหมณเวลานั้นเนาะ ก็ไม่ต้องไปกลัวมีสติอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยก็ นั่นแหละ
ค่ะอ๋ออันนี้อยากถามว่าก็คือที่เราไปสมัครนี้เขาคัดเอาไหมคะว่ากี่คนถึงจะไปสมัครได้เขาต้องคัดเลือกก่อนไหมคะก่อนที่จะไปสมัครหรือว่าเราสมัครได้เลย
เขาจะมีเกณฑ์ให้เนาะอย่างเช่นแบบว่าสมัครเข้าไปสอบเหรอหรือว่าสมัครเข้ามหาลัย
หมายถึง
มหาลัยค่ะ
ก็คือก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยได้เราจะต้องสอบก่อนแบบมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร TCAS ใช่ไหมที่เราสอบไม่รู้ว่าตอนนี้เรียกอะไรแล้วอะแต่ตอนเราเข้าอะมันคือ
ทีแคสเหมือนเดิม
TCAS เออใช่แบบ เขาจะสอบทั่วทั้งประเทศนะแล้วเขาก็จะใช้คะแนนที่เหมือนกัน ซึ่งทีนี้ทางมหาลัยแต่ละมหาลัยแต่ละคณะเขาก็จะมีเกณฑ์ไม่เหมือนกันอย่างเช่นแบบมหาลัยนี้คณะนี้ใช้เกรดเท่านี้คะแนนวิชานี้เท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ของแต่ละที่เขาก็จะกำหนดมา
เช่นอย่างครุศาสตร์อย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ PAT เดี๋ยวนี้เรียก TPAT เนาะ
TPAT
TPAT 5ก็คือความถนัดทางครูทางศึกษาศาสตร์อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีภาษาไทยกี่เปอร์เซ็นต์สังคมใช้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็คะแนนของเรานั้นนะมาคูณตามเปอร์เซ็นต์เป็นสัดส่วนรวมกันแล้วได้กี่คะแนนแล้วก็เวลาเขาเลือกว่าใครจะมีสิทธิ์เข้ามาเรียนอ่ะเขาก็จะดูว่าโอเคคะแนนของใครสูงกว่าเขาก็จะเอาคนนั้นหมายถึง
อ๋อ
ใช่
คะแนนรวมที่แบบทุกวิชารวมกันแล้วแล้วมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะใครสูงกว่าก็เอาคนนั้น
แต่บางทีต่อให้คะแนนเราถึงแต่ว่าถ้าเกณฑ์ของเราไม่ผ่านเขาก็ไม่เอาเราเข้าไปเลือกตั้งแต่แรก
ที่ อ่าใช่เช่นบางทีเขาจะบอกไว้ว่าเกรดขั้นต่ำอันเนี้ยใครที่แบบเรียนอยู่ม.6
ใช่
อะไรเงี้ยก็คือต้องดูดีๆเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่เจอมาก็คือตอนจบจริงๆก็บอกได้แหละตอนจบมาเกรดแค่2.65ตอนมปลายเนาะจบมา2.65แต่ว่าจุฬาหลายๆคณะหลายๆสาขาเขาจะใช้2.75 ขึ้นไป
เจ็ด
ก็ ต่อให้เราได้คะแนนเต็มแบบเต็มแม็กที่เขาให้เลยนะ100เต็มทุกวิชาเงี้ยก็ไม่มีสิทธิ์เรียน
ใช่เพราะว่าเกรดเราไม่ถึง
เพราะไม่ถึงขั้นต่ำ
อ๋อ
เขาต้องคัดดูเกณฑ์ก่อนแล้วถึงจะเอาคะแนนเราเข้าไปเลือกอีกที
งั้นก็ดูดี
โอเค
ใช
โอเคขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสองคน่ที่มาให้แบบเออความรู้ใครที่แบบอยากเข้าจุฬานี่อาอายอยากเข้าจุฬา
่ ใช
<laughs> นี่ค่ะนี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะไปละเด้อทุกคนสบายดีบ๊ายบาย
ๆมาตามมา
เดี๋ยวไปให้ดูเพื่อนๆนะเพื่อนๆอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวให้ดูเพื่อนเนี่ย
คนให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง
เนี่ยคนที่ให้กำลังใจแล้วก็กวนอาจารย์ <laughs> หลบแล้วอ่ะหลบทำไมอ่ะ เบื้องหลังนี่อันนี้คือเพื่อนๆ
ก็คือนั่งอยู่หลังเก้าอี้นะ ไม่กล้าออกไป
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย